อ่ะ กล้ามอกไม่ยากเลยโรนัลโดวิดพื้นวันละพันโรนัลโดของเรานะคะพี่โดของเรานะคะวิดพื้นนะคะได้หัวไหล่ได้หน้าอกเขาวิดวันละพัน วิดท่าผู้ชายได้เลย <laughs> นอนนะคะนอนลงไป บนม้านั่งนะคะแล้วก็ถือดัมเบลไซส์หนักๆนะคะ เวลาจะดึงเข้าก็เบ่งกล้ามปึ๊บออก อย่างนี้อันนี้ก็เล่นอกเหมือนกันอกมันมีแบบอกหลายท่าเหมือนกันไปอย่างนี้ก็ด้วยยกไปอย่างนี้ก็ใช่นะคะนอนบนม้านั่งเอานะคะถ้าไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นวิดพื้นให้ได้เหมือนพี่โดของเรานะคะอ่ะตามนี้ มาพร้อมแล้ว timer มา ไป ท่าแรก เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วนะ ลุย ไปเตะ เตะ ดึงมือไปสูงๆนะคะดึงมือไปข้างหลังเตะให้ถึงนะคะเตะให้สูงสุดเท่าที่คิดว่าเตะได้1 นาที ไม่เตะเตี้ยนะ จากท่านี้ได้หน้าท้อง นะคะแขนอกไหล่นะคะ แขนอกไหล่หน้าท้องนะคะงัดขาขึ้นไป งัดขาขึ้นไปเตะสูงๆ1 นาที1 นาที ไหล่แขนอกหายย่อยหน้าท้องหายวับจัดไป1 นาทีลุย เตะ เตะหน้าให้สูงนะคะ ไปเรื่อยๆเอาเวียงแขนขึ้นไป สังเกตว่าอกจะยกขึ้นนะคะ ไป1 นาทีอีก5 4 3 2 1 0ต่อไปนะคะฉีกอกเตะหลัง เวลาเตะนะคะขาแข็งงัดก้นขาแข็งงัดก้นนะไม่งอเข่าเตะใครงอเข่าเตะผิดขาแข็งงัดก้น1 นาที ขาแข็งงัดก้นไว้นะคะเดี๋ยวทำด้านหน้าให้ดู ฉีกปีก ฉีกปีกไปอันนี้จะได้ปีกรักแร้ นะคะปีกหลัง นะคะส่วนบนจะได้อก ปีกรักแร้ ปีกหลังเรา ข้างล่างเราจะได้ก้น กับแฮมสตริงนะคะได้ขาหลังแต่ถ้าใครงอเข่าเตะนะคะขาไม่แข็งแข็งงัดไม่โดนก้นนะอ้าวงัดก้น ขาแข็งงัดก้นฉีกอกเข้าไว้1 นาที เตะ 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 ไป เตะไปข้างหลัง เตะอย่างนี้3 2 1 0ต่อไปนะคะ ชกข้างๆให้เอวตึง ชกไปให้รู้สึกว่าเอวตึงจบเอวตึงจบเอวต้องตึง ไป1 นาที ฮู้ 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 ไป cardio แบบเนิบๆกันหน้านะคะแต่เอาทุกส่วนกันเลยทีเดียว ลุย อ่ะ ชกไป สังเกตว่าอยู่ชูแขนสูงเอวจะตึงชูแขนให้ตึงเอวตึงตามไป1 นาที ปิด ชกชกชกไป คึกคักเข้าไว้ burn ของเสาร์ที่กินเยอะแล้วนะคะเอาออกใครไม่พร้อมแชร์เก็บไว้นะคะ ลุย3 2 1 0ท่าต่อไปนะคะ sumo squat และบิดเอว ลงมาตึงบิด ยก ลงบิด ลงซ้ายขวาตรงยกลงซ้ายขวาตรงยกลงซ้ายขวาตรงยกไปเรื่อยๆลงซ้ายขวาตรงยก ไป ไปเรื่อยๆเมื่อยนิดหนึ่งสู้ไว้อยากได้ต้นขา ด้านใน อยากได้ก้นขาฟิตต้นขาหายเบียดอยากได้ก้น นะคะทำท่านี้เลย5 4 3 2ครั้งสุดท้าย 0ต่อไปนะคะเตะทับขา ใครอยากได้ขา เตะ ไป ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะคะคนอื่น อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะ เอาแล้วแต่ความมัน เตะให้สูงเข้าไว้ พับขาเตะ ฮู้ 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 ฮู้ไป ไปเรื่อยๆ1 นาที ลุย7 7 6 5 4 3 2 1 0ต่อไปนะคะไฮนี่1 2 3 4เตะ1 2 1 2 3 4 เตะให้ตึง ยกเข่าให้สูง อ่ะใครที่อยากได้ปีกสะโพกข้างหายนะคะอันนี้เลย ให้นี้ได้หน้าท้องนะคะ เตะไปข้างๆได้สะโพกข้างนะคะ ใครสะโพกข้างบาน นะคะท่านี้เลย ไป 1 2 3 4เตะ เตะให้สูง1 2 3 4ไป ไป1 2 3 4ไป1 2 3 4เตะ เตะ1 2 3 4ไปเตะ เตะ2 3 4อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วเร็ว1 2 3 4เตะ เตะต่อไปนะคะ Curtsy Press เข่า ตั้งฉากเข่าตั้งฉากเข่าหน้าตั้งฉากไว้ นะคะ press แขนขึ้นไป นะคะท่านี้ได้ตูดต้นขา อกหัวไหล่แขน เป็น upper body บวกกับ lower body นะคะดีมากๆเลยนะคะ อ่ะสังเกตว่าเข่าตั้งฉากเห็นไหม วาดขาไปไกลนิดนึง นะคะใครวาดขาไปข้างหลังไม่ไกลเข่าหน้ามันตั้งฉากไม่ได้ press ขึ้นไป press ขึ้นไปหรืออย่างนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ1 นาที10ไป7ไปเรื่อยๆ2 1 0จบ ลุยเตะ เตะต้องสูงนะคะไม่งั้นงัดหน้าท้องไม่ได้จะลดหน้าท้องนะคะอ่ะ เตะให้สูงนะคะแขนแกว่งไปข้างหลังให้สุดแขนประแกว่งไปข้างหลังนะคะแขนตึงไม่งอศอกเตะให้สูงนะคะให้เตะให้เหนือเอวได้ก็ยิ่งดีนะคะ ไปเรื่อยๆ1 นาที ไป เตะ ลุย1 นาทีอ่ะตั้งหน้าตั้งตาเตะไปนะคะแค้นใจใครไว้นะคะเตะสวยๆเข้าไว้นะคะ ลุย การที่ใช้ขาเยอะๆนะคะ เราก็จะลดหน้าท้องได้ ฉะนั้นถ้าลดหน้าท้องจะต้องใช้ขานะจ๊ะ อ่ะ ลุย1 นาทีเตะให้สูงกาดอย่าตก ไป อ้าวเตะ ตั้งหน้าตั้งตาเตะ เตะให้สูง2 1 0ต่อไปนะคะเตะไปข้างหลัง เตะไปให้ตึงเตะ งัดก้นใครห้ามงอเข่านะคะ จริงๆแล้วเตะดีๆก้นจะเป็นตะคริวด้วยซ้ำนะคะท่านี้ ถ้าใครเตะแล้วไม่โดนก้นนะคะแปลว่าไม่ได้เกร็งขาแข็ง นะคะจะต้องเกร็งขาแข็งๆแล้วก็เตะไปข้างหลัง เตะขาเป็นแท่งๆอ่ะ ไปข้างหลัง ฉีกออกไว้นะคะใครไม่แบบใส่บาร์แล้วปิ้นท่านี้เลย นะคะใครใส่บาร์ปิ้นหน้าปิ้นหลังปิ้นรักแร้อันนี้เลยนะคะ ไป เตะ เตะให้โดนก้น ลุย1 นาที5 หรือ 1 นาทีเท่านั้น ฉีกอก ฉีกอกเข้าไว้ ปีกรักแร้จะได้ออกกันนะ เตะก้น โดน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 ต่อไปชกข้าง ชกให้ตึง ชกเอวข้างตึง ไป เอวต้องตึง ไป ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปท่าที่เก็บ ต้นขาด้านใน นะคะปั้นก้นกันท่าถัดไปซูโม่นะ ไป ชกเข้าไป อยากเอวลดชกเข้าไปนะคะ ลุย ชกให้เอวตึง1 นาที ง่ายๆเท่านั้นนะคะ ไป สัญญานะคะว่าวันนี้เพลงมาแล้ว มันได้แค่นี้ใช่ไหมเอ่ย หนึ่ง สองเอาไปนะคะซูโม่ ลงบิดบิดกลับยกลงไปให้ตึงบิด บิดกลับยกลงไปให้ตึงบิด บิดกลับ ยก บิดบิดกลับ ยก บิดบิดกลับ ยกลงให้ตึงเอาบิด ทำเองแล้วนะ พูดเยอะคอแห้งมาก1 นาที ไปเรื่อยๆลง ใครอยากต้นขาฟิตนะคะก้นกระชับท่านี้เลย ครั้งสุดท้ายเร็ว ต่อไปนะคะ high knee ขาหน้า4 ที1 2 3 4ลดหน้าท้องนะคะเตะด้านข้าง เตะด้านข้างให้ปีกสะโพกข้างลด กระชับนะคะ เตะไปให้ตึงๆ เตะขาตึงๆเตะให้สูงๆนะคะ เตะสูงสุดเท่าที่จะเตะได้ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ลุย หายใจเข้าปกตินะคะ หายใจเยอะๆ cardio ต้องใช้ออกซิเจนนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว อ่ะลุย ทำเองนะคะ ไปเรื่อยๆแค่10 วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ เตะสูงๆโอ้ อ่ะท่าต่อไปนะคะ curtsy lunge นะคะ ยก เข่าหน้าตั้งฉาก ขาหลังเท่านั้นที่ไป เข่าข้างหน้าอยู่ที่เดิม นะคะ จุดตั้งฉากอยู่ที่เดิมเห็นไหม จุดตั้งฉากอยู่ที่เดิม ขาหลังวาดไปไกลๆชูแขนขึ้นให้ตึง เข่าหน้าลงเข่าหน้าพยายามอยู่ที่เดิมของมันนะคะตั้งฉากเอาไว้นะคะไม่งั้นเข่าเจ็บนะ ไปเรื่อยๆ ชูแขนขึ้น เพรสเข้าไว้นะคะอกกระชับ เล่นหัวไหล่เล่นแขนนะคะ ไปเรื่อยๆ เข่าหน้าระวังนะคะ ไม่ยกไปข้างหน้านะ10 วินาทีสุดท้าย one จบ อ่ะ อ๋อโทษทีค่ะหายไปหนึ่งท่า อ่ะโค้ชก็งงนะอ่ะ หายไปหนึ่งท่า โค้ชก็ว่าทำไม timer ยังอยู่ เอาไป แหม7 ท่าใครจะไปจำหมดจำได้ก็บุญแล้วจำได้ว่าท่าไหนหายไปก็บุญแล้ว ไป1 นาที ไปเตะสูง ไปเรื่อยๆ1 นาทีนะคะเหงื่อหยดติ๋งๆเลยเข้าลูกตาแล้วเนี่ย เฮ้ย1 นาที 2 1 0เตะขาข้างหน้า press แขนด้วยเตะ คุณคิดว่าคุณยกแขนไปข้างหลังได้มากแค่ไหนยกเท่านั้นเลยเตะขาสูงได้แค่ไหนเตะให้สูงเท่าที่สูงได้นะคะอ่ะท่านี้ได้ท้องได้แขนหัวไหล่อกลุย แขนเหวี่ยงไปให้ไกลเลยขาเหวี่ยงให้สูง ไปเตะให้สูงเข้าไว้ใช้ขาเยอะๆหน้าท้องลงเร็วนะคะ ลุย เซตสุดท้ายแล้วอย่าให้เหลือพลังงานอัดให้ไปเตะให้สูงอัดเข้าไป ลุย ลุย โค้ช47แล้วนะโค้ชยังสู้เลยน้องๆต้องตามให้ได้นะคะห้องนี้50เยอะ60มีนะอ่ะพี่ๆเขายังแบบมาสุมหัวสวยยันแก่ได้เลยน้องๆนะคะจัดตามพี่ๆมา ลุย 3 2 1 0ท่าต่อไปฉีกออกเตะข้างหลัง เตะเตะขาแข็งๆเตะให้โดนก้น ขาแข็งๆเตะโดนก้น ต้องหันหน้าทางนี้เดี๋ยวไม่เห็น timer อ่ะเตะขาแข็งๆเข่าอย่างงอ ถ้าเตะแล้วรู้สึกว่าไม่โดนก้นทำผิดนะคะอ่ะ ใครใส่บาร์แล้วปริ้น เอาอันนี้นะคะท่านี้เลย อ่ะงัดก้น งัดก้น งัดก้น ชิงออกไปด้วยงัดก้นไปด้วยนะคะ อ่ะห้ามงอเข่านะท่านี้ห้ามเตะแบบงอเข่านะคะขาตึงๆดึงขาขึ้นขาตึงๆดึงขาขึ้นไป วู้ เตะเตะเตะวู้ ลุย เตะให้โดนก้น ก้นจะได้เด้งๆหายย้อยนะคะ ฉีกอก เข่ายังงอเตะตรงๆ ศูนย์ ต่อไปชกค่ะ ชก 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 ไป ไปเรื่อยๆ เยี่ยมมาก1 นาที ท่าต่อไปเราจะเป็นซูโม่นะคะจำได้ไหมเอ่ย ซูโม่แล้วบิดตัวเอานะ อ่ะเล่นต่อลงช่วงล่างแล้วนะ เริ่มไต่ลงช่วงล่างแล้ว สี่ท่าสุดท้ายนะคะเราจะเอา lower body หรือว่า low impact นะคะ ชู 1 ซูโม่ลงไปให้ตึงบิดบิดกลับยก ลงบิดบิดกลับ ยกลงไปให้ตึง บิดบิดกลับ ยก ไปเรื่อยๆ เล่นช่วงล่างให้ firm นะคะสี่ท่าหลัง ไปเรื่อยๆ อ่ะลงไปให้ขาตึงด้วยนะ ลง1 นาทีเท่านั้นไม่ได้นานอดทนกันนิดนึง4 3 2ครั้งสุดท้าย ต่อไปนะคะเตะพับขานะคะ กระโดดก็ได้ไม่กระโดดก็ได้ ถ้าไม่กระโดดก็อย่างเงี้ย ถ้าไม่กระโดดก็อย่างนี้ถ้ากระโดดอย่างนี้ ไป1 นาที ลุย ลุย1 นาที เตะพับขาเข้าไว้ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าไฮเน4 ครั้งเตะข้าง นะคะ1 0ต่อไปไฮนีนะคะ1 2 3 4เตะข้างเตะให้ตึงเตะให้ขึ้นลดสะโพกข้างนะคะ ถ้าสำหรับคนสะโพกหายก็เติมเนื้อสะโพกสำหรับคนที่สะโพกบาน สะโพกก็จะหายบานนะคะเตะไป2 3 4เตะ ไปเรื่อยๆ เตะให้สูง ยกขาขึ้นตรงๆไม่งอเข่านะคะ งัดสะโพกข้าง1 2 3 4เตะ1 2 3 4เตะ ครั้งสุดท้ายแล้ว1 2 3 4เตะ ต่อไปนะคะตัวซี่หลังนะคะ อ่ะขาหน้าตั้งฉาก press ขึ้น ขาหน้าตั้งฉากไว้นะคะ ขาหลังวาดไปข้างหลังไกลๆนะคะไม่งั้นเข่าหน้ายกไปข้างหน้าเจ็บเข่านะ ไปเรื่อยๆ press ขึ้นไป1 นาที ขาหน้าเห็นไหมขาหน้าโค้ชตั้งฉากเลยนะ เพราะว่าโค้ชว่าขาหลังไปไกลๆลงไปนะคะ ได้สะโพก ได้ตูด ได้ต้นขา นะคะ อ่ะ press ขึ้นไปก็ได้อกท่านี้เป็น combine upper body และ lower body นะคะ ไปเรื่อยๆ1 นาทีเท่านั้น อีก15 วินาทีสุดท้าย ลุย 2 1 0